สวัสดีครับ กับผมนายเผชิญโพธิ์อิ่ม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดสระแก้ว เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2526 ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวนาค สปอ.ประทาย จากนั้นได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สปอ.จักราช อีก 2 โรงเรียนก็คือโรงเรียนสามัคคีวิทยาและโรงเรียนบ้านตูมราชบูรณะ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดสระแก้วเมื่อปีพ.ศ. 2537 นะครับนับถึงปัจจุบันที่อยู่โรงเรียนวัดสระแก้วก็เป็นเวลา 27 ปีนะครับ การทำงานเป็นครูเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าลูกศิษย์ที่จบไปในแต่ละรุ่น เขาก็สามารถที่จะก้าวเดินด้วยตัวเอง ไปสู่อนาคตที่ดี หลายๆคนก็กลับมาเยี่ยมมาหาคุณครูก็มีความรู้สึกว่า เราทำประโยชน์ให้แก่สังคม เป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น จากการที่เราได้เรียนในสาขานี้และมารับราชการ สำหรับองค์กรการศึกษาที่เราได้คลุกคลีมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับโรงเรียน ก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ดูแลนะครับจนกระทั่งเราเจริญก้าวหน้ามาสู่อนาคต จนกระทั่งถึงวัยเกษียณในวันนี้ ท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้เพื่อนครูบาอาจารย์ที่ยังประกอบอาชีพอยู่ และก็ยังไม่ได้เกษียณอายุราชการเนี่ยได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็บรรลุดังเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ สวัสดีครับ